ครับร้านอีลักกี้ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา แปด ปี รับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Mythic samkok นะครับ
ขี่อย่างรวดเร็วในความหนาวราวกับฟ้าร้องที่ตกลงมาท้องฟ้า
อ่าวันนี้จะมาพูดประเด็นร้อนแรงกันดีกว่านะครับว่าคือตัวหมีก็ไม่รู้เหมือนกันนะแหละ แล้วก็ เออ มีคนพิมพ์ในบอร์ดเรื่องนี้เยอะมากนะ โดยถึงว่ามันก็เกี่ยวกับหมีด้วยแหละ เพราะว่าหมีรี ไอ ดี ตอนนี้ไป สามสิบ ครั้งแล้ว เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าป่านนี้หมีน่าจะลงไกลเลยใช่ป่ะ ยังไม่ได้ลงนะ เพราะว่ายังไม่ได้เล่นเลย คือหมีรีไป สามสิบ รอบเนี่ยหมีก็ยังไม่ได้ตัวแดงนะ คำถามวันนี้ประเด็นเลยก็คือว่าเกมมันล็อกเหมือน samkok Tactics หรือเปล่า เพราะว่าเปิดเกมมา samkok Tactics ตอนรีอ่ะมันล็อกตัวเหมือนกันนะ อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าคืออยากรู้ว่ามีเพื่อนคนไหนบ้างว่า
ขี่อย่างรวดเร็วในความหนาวราวกับฟ้าร้องที่ตกลงมาท้องฟ้า
ไม่เติมเงินอ่ะแต่ว่ารี ไอ ดี อ่ะเปิดประมาณ ยี่สิบ โลได้ตัวแดง มีใครได้บ้างมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อย อ่ะเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตเอาแปะของคนในบอร์ดที่เขาพูดกันนะ ตอนนี้เป็นประเด็นนะครับ อ่ะเริ่มอันแรกเลยครับเซฟสิบครับ เติม สามสิบห้า บาทเนี่ยมาจูล่งแรงๆสิบอ๋อจูล่งแรงๆสี่ร้อยบาทยังไม่เชื่อมโหอยากได้จูล่งมากเลยอ่ะ คือจริงๆรีอยากได้จูล่งกับจูกัดเหลียงนะ <laughs> มันไม่ได้อ่ะสามสิบรอบแล้ว เนี่ยแหละเห็นป่ะสังเกตว่าทุกคนมักจะต้องเติมเงินสามสิบห้าบาทก่อนถึงจะเปิดได้นะครับ
ข้าจะสานต่อความเชื่อของข้าด้วยดาบสามฟุต
อันนี้ไม่รู้ อันนี้หมีไม่รู้จริงว่ามันต้องกดฟังก์ชัน สามสิบห้า บาทก่อนหรือเปล่านะ อ่ะต่อไปในส่วนทางขวานะครับ แดงสามตัวแบบนี้ควรเล่นไปทางไหนดีครับ เติมมาเยอะไหมครับ สอบถามจริงเขาบอกเติม สามสิบห้า บาท เหมือนรู้สึกว่าคนได้ตัวแดงเนี่ยต้องเติมเงินก่อนนิดนึงก่อน เหมือนอาจจะปลดล็อกหรือเปล่า เนี่ยแหละคือคำถามนะครับ ส่วนบางคนก็เติมเงิน ไปสามร้อยโลถึงสามร้อยโลมันจะการันตีตัวแดงอยู่แล้วครับ ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตรงซ้ายบนอ่ะสามร้อยโลมันจะมีให้เลือก มันจะการันตีตัวแดง แต่นั้นมันคือการันตีไงถูกไหม
ข้าจะสานต่อความเชื่อของข้าด้วยดาบสามฟุต
อ่ะต่อไปนะครับเซฟหนึ่งไม่ผูกสี่ร้อยบาท เติมแค่ สามสิบห้า บาทไปสองวันขาดตั้งโตตัวเดียวครบทีม โอ้โห มีริโป้ด้วยนะ เห็นป่ะเหมือนอารมณ์เหมือนว่าต้องปลดเติม สามสิบห้า บาทหรือเปล่า อ่ะต่อไปนะครับ ผมกดได้แดงตอน เจ็ดสิบแปดสิบ ใบเห็นป่ะ เติม สามสิบห้า บาทเหมือนกันเห็นไหมอันนี้ชัดเจนเลยนะ ได้แดงก่อนจะเติม สามสิบห้า บาทเหรอครับ อันนี้อันนี้เขาไม่ได้ตอบนะ คนอื่นก็บอกโชคดีมากครับ ขายไหมครับ โอ้ผมอยากได้ริโป้ครับ เอาง่ายๆนะ เท่าที่ดูเหมือนรู้สึกว่า
ขี่อย่างรวดเร็วในความหนาวราวกับฟ้าร้องที่ตกลงมาท้องฟ้า
ถ้าเราจะรี ไอดีอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเติมเงิน สามสิบห้า บาทก่อนเพื่อปลดล็อกหรือเปล่า อ่ะต่อไปนะครับ เนี่ยประเด็นมีคนถามบอกว่าตัวแดงต้องการันตี สามร้อยโลไม่จริงครับ มีคนบอกว่าเห็นว่าร้อยโลมันก็ออกนี่ครับ เห็นว่าตัวแดง เออเดี๋ยวมีขอลงชื่อเลยแล้วกันนะ ไม่ไม่ไม่ได้มีการเอ่อจับจ้วงแต่อย่างใดนะ คืออยากเอาข้อมูลตรงเนี้ยเพื่อช่วยเหลือสังคม Mythic samkok นะครับ เพราะว่าตอนนี้คนยังไม่ได้เล่นกันเยอะนะ <laughs> ทุกคนนั่งนั่งรี ไอ ดี กันอยู่ <laughs> มีก็รีไป
ข้าจะสานต่อความเชื่อของข้าด้วยดาบสามฟุต
สามสิบรอบยังไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าไม่ต้อง สามร้อยโลแน่นอน อันนี้มีคนพูดเยอะ เจ็ดสิบโลก็มี ห้าสิบโลก็มี ร้อยโลก็มีแน่นอนนะครับ เห็นไหมเขาบอกบอกว่าทอง หนึ่งหมื่นสี่ ดองไว้ไม่เคยเติมเลยเหรอครับ จบบทสิบสองยังไม่เคยหนึ่งหนึ่งหมื่นเลยขอถามเลเวอร์ได้ไหมครับ ครับไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่รู้ว่ามีกิจจำเป็นต้องใช้ไหม อ่ะต่อไปนะครับ ตัวแดงสองตัวตรงสายสายวุยเปิดทั้งหมดสองร้อยใบนี่สองร้อยใบ เซฟสี่ปล่อยหนึ่งพันบาท
ขี่อย่างรวดเร็วในความหนาวราวกับฟ้าร้องที่ตกลงมาท้องฟ้า
แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเติมเงินหรือเปล่านะ อ่ะต่อไปการันตียืนยันอีกคนหนึ่งเลยครับเซฟสิบเอ็ดดาวใส่สวยๆเห็นไหมเติมสามสิบห้าบาทปล่อยสี่ร้อยบาทเติมโค้ดแล้วสุ่มไปแค่หนึ่งร้อยสิบครั้งเพราะฉะนั้นนี่การันตีได้เลยครับต้องเติมเงินแน่นอนเลยว่าสามสิบห้าบาทอ่ะคำถามสุดท้ายของหมีเลยนะ ใครที่เข้ามาดูในคลิปเนี่ยมีใครรี ไอ ดี ไม่เติมเงินแล้วได้ตัวแดงบ้างมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยจะได้แบบเออช่วยเหลือสังคม Mythic เออ Mythic samkok เพราะว่าทุกวันเนี้ยทุกคนรี ไอ ดีขายอ่ะยังรี
สานต่อแขนเชือกของข้าด้วยดาบสามฟุต
ไอดีขายหรือว่ารี ไอดี หาตัวแดงเล่นกันอยู่เลยถูกไหมครับบางคนก็รีไปเหอะสามสิบ ห้าสิบรอบก็ยังไม่รู้ว่าเอาตัวแดงมีจริงหรือเปล่าถูกไหม ถ้าเกิดสมมติไม่มีคนมา confirm ว่าต้องเติมเงินก่อนถึงตัวแดงจะออกนั่นหมายความว่าเราอาจจะรีฟรีครับที่ผ่านมาอาจจะต้องแบบเติมสามสิบห้าบาทปลดล็อกฟังก์ชันก่อนหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดสมมติใครไม่ได้เติมเงินสามสิบห้าบาทแล้วได้ตัวแดงก็มายืนยันตนหน่อยครับมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหน่อยเออมันจะได้แบบการันตีไงใช่ปะ
ขี่อย่างรวดเร็วในความหนาวราวกับฟ้าร้องที่ตกลงมาท้องฟ้า
อ๋อเออว่า มันมีคนไม่เติมเงินแต่ได้เออทุกคนก็จะได้ไปรีต่อถูกไหมครับอ่ะเอาเป็นว่าสามสิบ ไอ ดี หมีอ่ะ หมีไม่ได้เติมเลยหมีไม่ได้เติมเลยใช่ป่ะปรากฏตัวแดงไม่ออกอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตลองเติมตังสามสิบห้าบาทหน่อยแล้วกันนะครับ ไหนกูขอลองหน่อยดิขอลองของกับเขาหน่อย
กำลังต่อสู้กับผู้ทรยศในนามของจักรพรรดิ
เติมสามสิบห้าบาท
นั่นเป็นเหตุผลที่ดี
<laughs> ตรงไหนวะอ๋อน่าจะกดทองตรงนี้แหละ เออมันแลกอะไรครับเนี่ย
เรากำลังต่อสู้กับผู้ทรยศใน
ให้ข้ากวาดล้างทุกอย่างให้
เติมครั้งแรกอยู่ไหนครับเนี่ย
ด้วย
โจเป็นของเรา
<laughs> โอ้ยตายแล้วอยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่แพ็คจำกัดเวลาสามสิบห้าบาทอ่ะ
ต่อความ ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของคนทั้งโลก
เดี๋ยวมีขออนุญาตเติมสามสิบห้าบาทไปก่อนแล้วกันนะครับลองให้เพื่อนๆดูเนาะ อ่าหมีก็ได้เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับสามสิบห้าบาทนะครับโอ้โหหักตังค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหตังกินหนมนะเนี่ย อ่าต่อไปตอนนี้หมีก็จะคือเติมเงินเรียบร้อยแล้วดูซิว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับดูซิว่าเราสุ่มไปเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่านะว่าเฮ้ยโอ้ต้อง
ทุ่มเทสติปัญญาและความสามารถ ตราบจนชีวิตหาไม่
เติมตังก่อนนะครับพี่หมีครับไม่งั้นนะ พี่หมีไม่มีทางเปิดตัวแดงเกมมันโหดร้ายขนาดนี้หรอถ้าไม่เติมเงินไม่ได้ไม่ได้เปิดได้ตัวแดงเอาเอาจริงเหรอวะ เว้ยอะไรไม่รู้เว้ยกดไปแล้วพลังพุ่งเลยอ่าหมีจะมีเปิดอยู่สามสิบโลนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าได้หรือเปล่านะอ่ะเนื่องจากเติมเงินครั้งแรกนะครับปลดล็อกกิจกรรมก้าวกระโดดไปเลยนะครับ
มอบรางวัลหัวผักกาดก้อนใหญ่ให้คุณ
ภูมิใจภูมิใจ สิบตอนนี้ทำตอนนี้นะถ้าบวกเกมนี้ไปสิบเอ็ดเกมนะตอนนี้นะเหมือนคนบ้าเลยเอาหักเงินโชว์เลยละกันเออให้มันรู้เรื่องกันไป เอาเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับจะได้รู้ไปเลยเอาเป็นว่าสามสิบโล อ่ะตอนนี้ทีมตัวหมีใช่ไหมที่หมีจะเล่นเนี่ยหมีน่าจะเล่นวุยเพราะว่าหมีมีแห่หัวตุ้นข้างหน้าครบหมดเลยขาดเขาทู แต่ถ้าเกิดสมมุติจะเอาพีคๆของวุยเนี่ยเออจำเป็นต้องทำทีมนี้แต่ว่าต้องมีกุยแกกับเตียวเลี้ยวก่อนมันทำยาก คือหมีจะบอกเลยนะเกมนี้ตัวแดงเก่งหมด ตัวแดงของวุยเก่งสุดตอนนี้คือกุยแกกับเตียวเดียวครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดได้สองตัวนี้ก็เล่นวุยไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเป็นโจ๊กก็คือนี่ครับเอ่อในส่วนโจ๊กก็จะเป็นจูกันเหลียงขงเบ้งกับเอ่อจู่โล่งนะสองตัวนี้เทพ คือเกมนี้มันเลือก คือเกมนี้มันแบบมันเลือกตัวไม่ได้ต้องให้ต้องให้ตัวละครเลือกเรานะครับอ่ะต่อไปงอนะครับ งอก็จะเป็นในส่วนจิวยี่กับเอ่อตัวข้างบนชื่ออะไรครับชื่อมันบางอ่ะซุนเซ็กนี่เองนะสองตัว อ่ะและแน่นอนว่าของขุนเนี่ยฝ่ายอิสระก็คือลิโป้กับเอ่อตัวข้างบนชื่อมันบังแต่พวกเองก็เปิดกันได้เยอะเหลือเกิน กาเซียงนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ คืออยู่ที่โชคชะตาจะเลือกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าเราได้เตียวเลี้ยว โอ้โหไม่มีทองเลยเหรอกูตาย
จบไม่สนุกเท่าที่
<laughs> กูตายตรงนี้เลยได้ไหม <laughs> เอาแค่ทองไม่มาเลยโอ้โหเอาถามจริงเพื่อน เอาเอาอะไรครับ แอล เค บี แล้วกันอะ Luckybear ไง <laughs> ช่วยไหมชื่ออัปมงคล <laughs> อุ้ยอุ้ยเฮ้ยสีทองอะโถเอ้ยมันต้องสีแดงใช่ไหม
กระแสน้ำลับ
เอ้าจางซุนหัววุยพอดีโอ้ยอย่างนี้หมีเล่นบุยได้เลยทีม
ไว้ข้ามาจัดการเถอะ
ฆ่าศัตรูในสนามรบยังไม่ย่อท้อ
หมีครบแล้วใครวะโกซุนโกซุนขุนนะ โอ้โห อ่าเอา Luckybear แล้วกันอ่ะเขียนอย่างนี้เลย Lucky เออแต่ชอบเกมนี้นะมันเหมือนอองเมลจิดีเวลาเปิดอะ ชื่ออัปมงคล อัปมงคลเมเจอร์ <laughs> กูก็ โอ้โหได้แค่ทองไม่มีแดงว่ะ
แม้แต่ผู้หญิงทางใต้ก็ฆ่า
จูหลง
ข้าเป็นคนที่มีบุญ
ไม่มีแดงเลยอะสสรุปฟังก์ชันปลดล็อกจริงป่ะ อันนี้เราต้องปลดให้ได้หนึ่งร้อยก่อนครับมันจะให้เราเลือกแล้วก็เดี๋ยวสามร้อยอ่ะมันจะการันตีตัวแดงหนึ่งตัวนะ เพราะอย่างที่บอกแหละมันก็ทำมันก็เออไม่สามารถเลือกอะไรได้นะครับ โอ้ยโอ้โหนึกว่าสีทองเมื่อกี้
เผชิญหน้ากับคลื่น
สงสัยหมีต้องเล่นบุยแล้วแหละหมีไม่
แม้ว่าฉันเป็นผู้หญิง
บีฮูหยิน
ไม่มีใครสามารถถึงลูกศร
ฮองตง ฮองตงฮองตงมันแก่ไม่ออกไปภาคนี้ยังหล่อเลยว่ะ เออเกลือครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดให้หมดไปเลยอ่ะเดี๋ยวลองมาดู อ่ะ หมี <laughs> เพื่อนๆบอกเอาจริงถามจริงดิ เอาจริงนี่หมีเลย แดงหน่อยดิโอ้โหเออ
ความภักดีเป็นรากฐานที่จะยืน
ครับว่าหมีอัปมงคลเมเจอร์ใช่ไหมเนี่ย
ตรวจสอบสิ่งที่เคยข้า
โอ้โหหนักว่ะ เออหมีว่าเกี่ยวปะวะเนี่ย ไม่รู้กูทำดีที่สุดแล้ว <laughs> ฟ้าครับ หมีว่านะตัวแดงอ่ะถึงถึงถึงเราจะเล่นใช่ไหมมันก็ยากอยู่ดีเพราะอะไรรู้ไหม
แม้ว่าฉันเป็นผู้หญิง
เพราะว่าตัวแดงอ่ะมันเปิดซ้ำยากครับถ้าสายฟรีสายเติมน้อยหมีว่าตัวแดงอย่าเล่นเลยดีกว่าไหม ไปเล่นตัวไปไปเล่นตัวทองดีกว่าตัวทองมันยังมีโอกาสเปิดซ้ำนะครับ
ด้วยความกล้าหาญและหอกสีเงินนี้ข้าจะอยู่ยงคงกระพัน
โอ้จูโล่งมึงใช่กูเทรนอะไรมึงวะเนี่ยไม่เทรนแล้วตัวกากเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตวางทีมบุยหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาหลักเอ่อตัวหลักกับจูลงต้องไปแล้วนะร่างหนุ่ม ไม่มีลาเดสครับ เอาตัวไหนดี อันอันนี้ไอ้นี่ครับ เอ่ออ่ะจางซุนหัวนี่ตัวพีคเลย
ให้ข้ากวาดล้างทุกอย่างให้เจ้า
นี่โปรดครับร่วมพี่น้องสาบานซุนหลูบีฮูหยิน
แม้ว่าฉันเป็นผู้หญิง
แต่คือเกมเนี้ยพูดจริงๆมันต้องเปิดตัวให้ได้
แต่ฉันรู้ถึงความสำคัญของความชอบ
ใคร
ออกเยอะๆครับเพราะ
ธรรม
สามารถหนีลูกศรของข้าได้
ว่าเออวาสนาตรงกันเห็นไหมมันจะปลดพลังต่อสู้ แต่คือถ้าเกิดสมมุติเราวางตัวที่มันอยู่ก๊กเดียวกัน มันก็ยิ่งช่วยส่งเสริมค่ายนะครับ
ขี่อย่างรวดเร็วใน่ความหนาวราวกับฟ้าร้องที่ตกลงมาท้องฟ้า
เอ ออุยมีตัวไหนอีกไหมครับเนี่ย โอ้โห แฮหัวตุ้นลงลบแล้วนี่
การแสดงจุดอ่อนต่อศัตรูเป็นวิธีที่ดีที่สุด
ชื่ออะไรไม่รู้ อ่ะ ตอนนี้หมีก็จะเป็นทีมวุยหมดแล้วครับ
ในการล่อลวงศัตรู
นี่ โอ้โห วันนี้กูเป็นคนชั่วแล้วนะ จริงๆก็อยากเล่นจก <laughs> แต่แต่จก จกออกไม่จกไม่ออกเลยนะ เกาหัวเลยนะ จกไม่ออกเลย เออเขามีแจกอะไรให้ไหมครับ อ่า มีตัวแจกครับ เราอย่ายอมไปท้อครับ ท้อมันคือลิงแบกนะ เราเป็นคนเราจะมาถือท้อทำไม เราไม่ถือท้อนะ เราต้องสู้นะครับ โอ้มีกิวให้เข้าด้วยว่ะ อู้แต่เกมนี้แม่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ไวมากเลยอะ
ต่อความเชื่อของข้าด้วยดาบสามฟุต
samkok แท็กติกเอ็มยังอายเลยนะ มันเปิดเซิร์ฟเวอร์แบบ เปิดเซิร์ฟเวอร์แบบกูไม่กล้าเติมเลย
ในยุคมืดนี้ เมิ่งเต๋อเป็นผู้ที่นำข้าไปข้างหน้า
นี่ปลด ขบวนนี่กวนกวนเป่งอ้าว
ความภักดีเป็นรากฐานที่จะยืนหยัดในโลก
มันรู้จักกันด้วยเหรอวะไอ
กำแพงสูงคูน้ำลึกนั้นสนุก
เฮ้ยอาเตาโอ้โหลูกเราปีน่ารักเชียวจ้ำม่ำเลยภาคนี้
แม้ว่าฉันเป็นผู้หญิง แต่ฉันก็ยังเป็นสมาชิกของทหารม้าสีเหลืองด้วย
โอ้แค่แค่เราเปิดตัวที่เราไม่เคยได้อะแค่ปลดแค่นี้พลังก็พุ่งพล่านแล้วดูดิ
ข้าเป็นคนที่มีบุญคุณที่สุดในประเทศตามกฎแห่งธรรมชาติที่เขาทำ
ตรวจสอบสิ่ง
โอ้โห
และลงโทษเขาด้วยภักดีเป็นรากฐานที่จะยืนหยัดในโลก
สบายเลยครับ วันนี้เราก็เล่นผ่านด่าน easy ไงนะ เดี๋ยวมีขอดูทีมก่อนนะครับ ขอดูทีมแป๊บนึงนะว่าตัวหมีเป็นไงบ้าง เออขาด ขาดเขาทู ขาดขาดเขาคู่กับซินเฮียนเองเอเองนะซินเฮียเองตัวอื่นได้ครบหมดแล้ว อืมเบิร์ดอีกสองทีครับ สุดท้ายแล้ว เอาตัว A ไปเลย เอ้ย เราต้อง ถ้าเกิดเราอยากได้ตัว tier S เราก็ต้องพิมพ์ตัว S ใช่ไหมเออ โอ้โหกูเห็น late game แล้ว ไม่น่าไว้ใจเลย <laughs> เรียบร้อยครับ เจ๋งฮาซ่าอยู่หมดแล้ว เอ้ย มันเอาหินเขียวแลกได้ด้วยเหรอ แลกได้ไหมอ๋อ ไม่ได้นะ ต้องเติมเงิน หมดครับ อ่ะก็เป็นว่าหมีเปิดไปให้ดู สี่สิบโลแล้วกัน เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่ามันเกี่ยวไม่เกี่ยวนะ โดยสรุปก็คือยังไม่ได้ตัวแดงนะ หมีก็ไม่รู้ว่า เออสรุปคือเติมเงินไปเนี่ย เออปลดล็อกฟังก์ชันหรือเปล่า อ่ะต่อไปนะคำถามก็คือว่า เออถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่ต้องเติมเงินเลยแต่เปิดได้ตัวแดงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับที่ว่าช่วยผู้เล่นสามก๊กแล้วกัน ช่วยผู้เล่น Mythic สามก๊กแล้วกันที่แบบเขากำลังคิดอยู่ไงเฮ้ยตกลงมันต้องเติมเงินเติมเงินอ้าวได้อีกทีมันต้องเติมเงินหรือเปล่าถึงจะปลดฟังก์ชันนะอ่ะขอสุดท้ายแล้ว สุดท้ายไม่ลายเซ็นครับ ไม่ลายเซ็นก็เอาตัวฟ้าอ้าวม่วงโถ่เอ้ยอยากได้ตัวแดงจัง
ของข้ามีเพียงเข็มและด้าย
ซุนหลู อ่ะเผื่อเพื่อนๆเอออย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดใครไม่เติมเงินเลย แต่เปิดได้ตัวแดงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อย เพราะว่าคนที่รีเขาจะได้รีอย่างสบายใจใช่ไหมเชื่อมีเหอะเพราะว่าทุกวันนี้ยังมีคนรีไป สี่สิบห้าสิบ ไอ ดี ยังไม่ได้ตัวแดงอีกเยอะเลยครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ